ทนายอั๋น เดินหน้านะครับสอบทนายตั้มอย่างต่อเนื่องก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าทนายอั๋นเป็นคนเปิดนะครับเรื่องของที่ในการตรวจสอบเรื่องของทนายตั้มแล้วก็รายได้แล้วก็ทรัพย์สินของทนายตั้มซึ่งมีข้อสังเกตอะไรหลายอย่างตามที่เราทราบข่าวเนี่ยนะครับเรื่องของความร่ำรวยของทนายตั้มว่าเอ๊ะร่ำรวยมายังไงอะไรยังไงเนี่ยซึ่งแน่นอนครับทนายตั้มนะครับล่าสุดที่ออกมาแถลงข่าวก็ออกมาบอกว่าตัวเองนะครับจากข่าวนะครับจากข่าวที่ทนายตั้มแถลงข่าวเนี่ยบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับก็คือมีเพิ่งจะมีทรัพย์สินในปี 65นะครับในปี 65 เพราะว่ามันมีข้อมูลออกมาว่าตั้งแต่ปี 62 63 64เนี่ยนะครับทนายตั้มไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วทำไมถึงจะมีทรัพย์สินหรือ มีความหรูหราฟู่ฟ้าขนาดนั้นนะครับแต่ก็ทนายตั้มก็บอกว่าปีเขาเพิ่งจะมีรายได้เนี่ยนะครับมีเงินในปี 65 ก็เอามาโชว์ว่าปี 65 นะครับบริษัทสิทธารอเฟิร์มมีรายได้เท่าไหร่ตัวเขาเองเนี่ย เสียรายได้ภาษีบุคคลธรรมดาเท่าไหร่แล้วก็ในวันที่แถลงข่าววันนั้นก็มีการเปิดตัวนะครับบุคคลคนหนึ่งนะครับที่ไปที่สนามบินนะครับแล้วที่ทนายตั้มไปส่งก็คือเป็นชื่อป้าอ้อยนะครับซึ่งป้าอ้อยเนี่ยนะครับก็มาบริจาคนะครับมาบริจาค การสร้างโรงเรียนนะครับที่โคราชเนี่ย84 ล้านบาทแล้วก็มีการมาบอกว่าบริจาคอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายซึ่งแน่นอนครับว่า ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งสงสัยซึ่งตอนนี้เอง ทนายอั๋นเองนะครับก็ได้มีการเตรียมไปยื่นกับสรรพากรให้ทำการตรวจสอบเมื่อปี 64 เพราะมันมีข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ถ้าทุกคนติดตามเนี่ยก็ข้อมูลเนี้ยมันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับเรื่องของความร่ำรวยก็คือเรื่องของนาฬิกาชุดที่ใส่นะครับรถที่ใช้อะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายที่อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยคือมันมีมาตั้งแต่ปี 64 มันมีการโพสต์เอาไว้ตั้งแต่ปี 64 มันมีการพูดถึงตั้งแต่ปี 64 แต่ ปี 64 บอกว่ารายได้ไม่มีแล้วมามีรายได้65อันนี้มันก็เป็นข้อสังเกตแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ข้อสังเกตเพราะเราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วทนายตั้มมีรายได้ยังไงก็คงต้องไปตรวจสอบกันซึ่งทนายอั๋นเองก็ไปตรวจสอบถึงเรื่องนี้แล้วก็ทนายอั๋นเอง ก็มีการให้สัมภาษณ์ตั้งประเด็นถึงป้าอ้อยเนี่ยนะครับว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไงแล้วเอ๊ะรวยยังไงก็ทนายอั๋นก็คงจะต้องมีการเห็นว่าจะมีการตรวจสอบเรื่องนี้ต่อแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการไปร้องที่ทางสถานทูตฝรั่งเศสอีกนะครับโอ้โหธงบอกเรื่องนี้คงต้องยาวแน่นอนเดี๋ยวเราไปฟังนะครับที่ทนายอั๋นมาที่สรรพากรวันนี้แล้วก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับทนายตั้มและก็เกี่ยวกับกรณีของป้าอ้อยเอาไว้นะครับเชิญครับนี่ครับ
สวัสดีครับ กราบเรียนนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับวันนี้ผมทนายอั๋นนะครับมาเดินทางมาที่สรรพากรนะครับด้วยวัตถุประสงค์นะครับ2ประการนะครับประการแรกก็คือว่าเอาลูกค้าชั้นดีนะครับมาให้สรรพากร ประการที่2นะครับมาบอกสรรพากรว่าตอนนี้นะครับผมได้ไปยื่นร้องเรียน นะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิด นะครับไว้ที่ DSI ให้สรรพากรไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์หากว่าได้ผ่านการตรวจสอบนะครับกระบวนการในการเสียภาษีวันนี้ นะครับแล้วนะครับดังนั้นประการแรกนะครับคือก่อนที่จะ เรียนกับพี่น้องสื่อมวลชนผมต้องนะครับ ตั้งข้อสังเกต นะครับแล้วก็แจ้งกับทุกคนว่าเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงในประการหนึ่งนะครับร่วมกันว่าไอ้บรรดาทรัพย์สินของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดที่โชว์นะครับในโลกออนไลน์ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดไม่เคยปฏิเสธว่าไม่มีอยู่จริง นะครับและก็ ทรัพย์สินดังกล่าวเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองไม่ได้ยืมเพื่อนมาในนาฬิกาหรูเนี่ยนะครับหรือไม่ใช่เป็นของเก๊ของก๊อป แล้วก็บวกกับการนะครับออกมา แถลงข่าวในรอบเดือนวันที่3พฤษภาที่ผ่านมานะครับผมก็มองว่านะครับอาจจะมีข้อที่เคลือบแคลงสงสัยไม่ตรงกับความเป็นจริงบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับหลายประการเอาล่ะนะครับทุกท่านครับประการแรกเป็นที่ยอมรับกันทั่วแล้วแหละว่าบรรดาทรัพย์สินของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะครับที่ร่ำรวยในลักษณะที่ก้าวกระโดดและผิดปกติยังหาที่มาไม่ได้เลย นะครับวันนี้เอานะครับลูกค้าชั้นดีมาให้สรรพากรไม่ต้องไปวุ่นวาย ไม่ต้องไปวุ่นวายออกกฎระเบียบใหม่ตอนนี้เห็นบอกมีนะครับนโยบายเร่งด่วนในมาตรการเร่งรัดในการจัดเก็บภาษีเก็บแม้กระทั่งคนจะเดินทางออกนอกราชอาณาจักร รายละ 5,000 บาทวันนี้ไม่ต้องครับผมเอานายสิทธามาให้ท่านดู นะครับพร้อมกับคนอีก9คน10คนรวมแล้วประมาณ10-11 คน มีทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล นายสิทธาแม้นว่าจะออกมาแถลงข่าววันที่3พฤษภา นะครับบอกว่ารายได้นะครับปี65ถ้าก่อนหน้านั้นไม่ต้องไปดูเพราะเขาเพิ่งรวยปี65แต่ผมให้ดูอะไรอย่าง นะครับ วันที่25มกราคมไปเหยียบบ้านกกอกนะครับ ที่เป็นประเด็นผมที่ผมบอกว่านะครับตั้งข้อสังเกตบอกว่าได้เงิน 500,000 บาทที่ไปเหยียบข้าวกกอกเนี่ยนะครับใส่นาฬิการาคานี้นะครับมีการประเมินว่าอยู่ที่ประมาณ3ล้านบาท นี่คือต้นปี64นะครับ25มกราต่อมาครับ2มิถุนา64มีปอร์เช่นะครับตอนที่ไปทำคดีลุงพลตอนนั้นลุงพลมาโผล่ที่สภ.สมุทรสาคร นะครับราคาคันนี้นะครับเขาว่ากันว่าอยู่ที่15-20 ล้าน ผมก็ไม่ทราบเท่าไหร่ต่อมาพาลุงพลบุกไปที่สภาทนาย บุกไปที่สภาผู้แทนราษฎรวันที่10มิถุนา64นะครับมีนาฬิกาหรู มีคอลเลกชันสายข้อมือราคา หลายล้านบาท นะครับต่อมาวันที่26พฤษภา64ในโลกโซเชียลนะครับ ครอบครัวดื่มไวน์ขวดละหลายหมื่นบาท นี่ไม่รวมนะครับภรรยาของนายสิทธาที่ใช้ชีวิตหรูหรามาตั้งแต่ปี64แล้ว นายสิทธากล้าพูดว่าตัวเองมีทรัพย์สินปี 65 นี่คือหลักฐาน อย่างที่ผมได้เรียนไปนายสิทธาไม่เคยปฏิเสธเรื่องพวกนี้เลยว่าสิ่งของทรัพย์สินของแกนะครับเป็นของปลอมของเก๊หรือยืมใครมา ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนที่สุดว่านายสิทธาไม่ได้มีการเสียภาษีแน่นอนในปี 64 นะครับจากการตรวจสอบนะครับงบดุลบริษัทมันชัดเจนอยู่แล้วว่าแกนะครับรายงานข้อเท็จจริงในส่วนนั้นน้อยมากนะครับปี 64 แต่ไม่เป็นไรเผลอๆเซอร์ไพรส์มาผมเคยตั้งข้อสังเกตตอนที่ไปแถลงข่าวที่ DSI บอกให้จับตาดูงบดุลปี 65 ให้ดีๆ เห็นไหมครับ 65 โผล่มา 22 ล้านจากนะครับขาดทุนมาโดยตลอด นะครับเพียงแค่เปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตเปลี่ยนรวยมา 22 ล้าน แต่ไม่เป็นไรอันนั้นคือเงื่อนไขใน DSI นะครับเดี๋ยวผมนะครับมาเริ่มต้นที่สรรพากร นะครับนี่คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่2ผมมานะครับขอให้สรรพากรตรวจสอบและตอนนี้เองตัวผมไปร้องไว้ที่ DSI นะครับถ้าสรรพากรตรวจแล้วนะครับเห็นว่ามีเจตนาที่บิดเบือน ในการจะไม่เสียภาษีปกปิดรายได้ที่แท้จริงนะครับนำสู่เจตนาไม่ประสงค์อยากนะครับเสียภาษีแล้วสรรพากรมีหน้าที่ในการจะต้องนะครับไปร้องทุกข์ที่ DSI ที่ผมดำเนินการไว้ก่อนหน้านี้นะครับดูว่าสรรพากรจะว่าอย่างไรทุกท่านครับที่พูดมาทั้งหมดสร้างความเคลือบแคลงสงสัยให้กับคนไทยตั้งข้อคำถาม นะครับโดยเฉพาะหน่วยงานของรัฐสรรพากรเนี่ยนะครับจะเอายังไงสรรพากรจะต้องมีคำตอบที่สังคมเขายอมรับเพื่อคลายข้อสงสัยเหล่านั้นนะครับเพื่อนำมาซึ่งรักษาไว้นะครับในระบบรัฐราชการโดยเฉพาะสรรพากรเนี่ยตอนนี้นะครับไปเร่งเก็บภาษีเขาใหญ่เลยนะครับขอบคุณมากครับ
9 คน 10 คนที่คุณทนายอั๋นบอกว่าจะมายื่นเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับทนายตั้มครับ
ครับ คนใกล้ชิด เมื่อวานผมไปลงนะครับวันที่3ทนายตั้มเนี่ยนะครับเขาเปิดตัวคุณป้าใจดีเทวดานางฟ้าเดินดินนะครับไปบริจาคทรัพย์สินมูลค่าเป็นร้อยล้านที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาผมไปดูแล้วนะครับการก่อสร้างต่างๆนะครับตอนแรกนายสิทธาบอกอาคารหลังนั้นหลังเดียว84ล้าน นะครับพูดมาได้ยังไงสื่อสารมาได้ยังไงทำให้สร้างความเคลือบแคลงสงสัยกันใหญ่เลยหลังนั้นไม่เกิน 5-6 ล้านไปตรวจสอบว่าพบว่าหลังนั้นจริงๆหลังเดียวเนี่ยนะครับ 5-6 ล้านแต่84ล้านเนี่ยนะครับรวมถึงหลายๆหลังซึ่งผมก็ไปดูแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำให้เห็นว่าตึกตรงนี้8ล้านกว่าตรงนี้9ล้านตรงนี้ซ่อมแซม7ล้านกว่าสมเหตุสมผลไหมหรือเป็นเพียงนะครับกระบวนการที่ อาจนำมาสู่ ในสิ่งที่ผมกำลังตรวจสอบอยู่ นะครับ ประมาณ10 คน 11 คนมีทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลนะครับบุคคลธรรมดาก็ล้วนแต่คนใกล้ชิดนายสิทธานั่นแหละครับ
ใกล้ชิดประมาณไหนชิดมากแบบขนาดไหน
ก็คนก็แน่นอนนะครับเมื่อนายสิทธา มีรายได้นะครับตัว คนในครอบครัวโทษทีครับก็ย่อมที่จะต้องคือการตรวจสอบไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไรนะครับเหมือนที่ผมไปร้อง DSI ถ้าตรวจสอบแล้วพบว่าเขาบริสุทธิ์มันก็ส่งผลดีกับเขาครอบครัวนะครับ มันมีข้อมูลนะครับว่าคนใกล้ตัวของนายสิทธา ร่ำรวยมานะครับมีเงินซื้อรถเอาผาดมีเงินซื้อนะครับเฟอร์นิเจอร์แต่งตัวคล้ายนายสิทธาเลยเหล่านั้นก็ต้องนำมาสู่การตรวจสอบให้สรรพากรตรวจสอบด้วยนะครับ
เรามองว่าที่ตอนนี้เหมือนสรรพากรยังไม่มีการร้องเรียนกับทาง DSI เรามองว่า DSI จะส่งเรื่องมาให้สรรพากรแบบสรรพากรได้รับเรื่องแล้วหรือเป็นเพราะสรรพากรล่าช้าเอง
อันนี้ผมไม่ทราบครับเดี๋ยวตรวจสอบเหมือนกันครับว่า DSI ส่งเรื่องมาหรือยังถ้า DSI ไม่ส่งเรื่องมาเนี่ยนะครับถือว่าผิดปกติแล้วนะครับแต่ถ้าส่งเรื่องมาอยู่ในระหว่างการสรรพากรนะครับเร่งตรวจสอบอันนั้นโอเคนะครับถือว่าเข้าสู่ระบบ ผมเรียนแบบนี้นะครับว่าเดี๋ยวหลังเลือกตั้ง นะครับ คุณสงสัยไหมนะครับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดพูดหลายครั้ง นะครับตัวนายสิทธาเองพูดมีการโพสต์ ป้าอ้อยที่เปิดตัวมาใหม่เนี่ยนะครับก็พูดทำนองว่า ถ้านายตั้มบินไปฝรั่งเศสไปเพื่อทำงาน สงสัยกันไหมว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะครับไปทำอะไรที่ฝรั่งเศส ไปเป็นนักกฎหมายเหรอพูดภาษาอังกฤษได้เหรอพูดภาษาอังกฤษฝรั่งเศสได้เหรอมี work permit ไหม เหล่านี้ผมจะนำตรวจสอบในส่วนนี้นะครับว่านายสิทธาไปทำอะไรที่ฝรั่งเศสไปทำงานได้อย่างไรต่อสถานทูตฝรั่งเศส กับสองเนี่ยนะครับป้าอ้อยเป็นใครสร้างความสงนสงสัยให้กับคนไทย แรกๆอ้างว่าเป็นเจ้าของเบเกอรี่ตรวจสอบแล้วไม่พบไม่ใช่เพราะคนที่เป็นเจ้าของเบเกอรี่ยังคงมีชีวิตอยู่อัพสถานะในเฟซอยู่ นะครับ ต่อมาบอกร้านไอศครีมก็ไม่น่าจะใช่ สำคัญที่สุดคือถูกหวยลอตโต้ ของ EU นะครับ200ล้านยูโรนะครับคิดเป็นเงินไทยคร่าวๆก็ประมาณ 7,000 ล้านบาทตรวจสอบแล้วน่าจะคลาดเคลื่อนอยู่มาก นะครับ ก็เหล่านี้นะครับก็เลยไม่รู้ว่าป้าอ้อยเป็นใครรวยมาจากไหนสำคัญที่สุดผมเรียนแบบนี้นะครับว่าจะเปิดตัวใครมาเนี่ยผมไม่รู้นะครับคุณจะเอาใครตัวละครใครมาอะไรยังไงไม่ทราบนะครับแต่อย่าลืมว่าคนไทยเนี่ยนะครับ ได้ผัวฝรั่งทุกชาติทุกประเทศในโลกใบนี้ หลายคนไม่รู้เลยนะครับไม่ทราบเลยป้าอ้อยเป็นใครที่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับปกติถ้าคนมีศักยภาพขนาดนั้นถูกไหมฮะเขาต้องไปปรากฏตัวที่ไหนครับเขาต้องไปปรากฏตัวที่วัดไทยผมเคยอยู่ออสเตรเลียมา2 ปีไปปรากฏตัวที่วัดไทยไปแสดงฉายานุภาพที่สถานทูต เท่าที่ทราบมาไม่ปรากฏข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับป้าก้อยในสองส่วนนั้น สร้างข้อ เคลือบแคลงสงสัยเพิ่มให้กับผมมาอีกดังนั้นแล้วผมจะไปยื่นสถานทูตฝรั่งเศสหลังเลือกตั้งเกี่ยวกับการทำงานของทนายตั้มเนี่ยไปทำงานได้อย่างไรถือวีซ่าอะไร นะครับป้าอ้อยเป็นใครอะไรยังไง นะครับเพื่อนะครับวัตถุประสงค์ก็คือว่าถ้าสมมุติว่า เขามีทุกอย่างมี work permit นู่นนี่นั่นนะครับซึ่งผมก็มองว่าเป็นไปได้ยากไม่น่าจะใช่แต่สมมุติโอเคละนะครับป้าอ้อยเป็นคนที่ อาจจะไปถูกหวยหรือมีส่วนแบ่งอะไรเราไม่รู้นะครับ ก็ มันก็ทำให้เห็นว่าป้าอ้อยเนี่ยนะครับคือนางฟ้าตัวจริงทนายอั๋นก็จะตายไปนะครับสื่อไม่ให้ความสนใจพี่น้องประชาชนรุมด่าผมว่าผมไปขุดป้าอ้อยทำไมนะครับแต่ถ้าป้าอ้อยไม่ ทุกคนนะครับ ที่เป็นกลุ่มของนายสิทธาเนี่ยนะครับที่นายสิทธาเปิดตัวมาเนี่ยนะครับ เห็นว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐตรวจสอบแล้วหน่วยงานของรัฐนะครับพิสูจน์แล้ว ว่าไม่ใช่ของจริงอันนั้นก็เป็นเรื่องตามกระบวนการยุติธรรมขั้นตอนของกฎหมาย นะครับแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดว่าทำได้แน่ๆถ้ามีการตรวจสอบแล้วก็คือว่า มันก็คงจะยากแหละนะครับที่จะทำให้นายสิทธาเดินทางไปฝรั่งเศสได้อีกนะครับเพราะตัวเองอ้างเองว่าทำงานนะครับแต่ทำได้อย่างไร
อย่าง9 ถึง 10 คนที่ทนายอั๋นบอกว่ามีความร่ำรวยผิดปกติเหมือนทนายตั้มเนี่ยครับอยากให้ทนายตั้มออกมาตอบคำถามเหล่านี้ไหมฮะจะได้ไม่ต้องเกิดการร้องเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าถามว่าอยากให้ออกมาไหมมันเขาจะออกมาไม่ออกมาเป็นเรื่องของเขาเป็นประโยชน์ส่วนตัวของเขานะครับสังคมสงสัยกันหนักผมพูดเหมือนหลายครั้งที่ผ่านมาว่าการที่ทนายตั้มเงียบไปมันยิ่งส่งผลเสียกับตัวเขาออกมาวันที่3ผมถามหน่อยครับนักข่าวมีใครได้ไปบ้าง มีไหมครับ มีใครได้เห็นที่ทนายตั้มบอกว่าตัวเองเสียภาษีเป็นล้าน
ครับ
ภาษีบุคคลธรรมดาเสียนะครับวันสุดท้ายคือ31มีนาคมนิติบุคคลเช่นบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดเสียล่าสุดช้าสุด31พฤษภาวันที่เป็นข่าวเนี่ยมันหลัง31มีนาด้วยความเคารพนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับผมไม่เชื่อว่าคุณจะเสียภาษีปี65ในฐานะที่เป็นนิติในฐานะที่เป็นบุคคลธรรมดา ถึงล้านหรอก ถ้ามีก็ยิ่งดีครับรัฐได้ประโยชน์ประเทศได้ประโยชน์แต่ผมเชื่อว่าคุณไม่เสีย นะครับเป็นล้านหรอกเพราะอะไรฮะเพราะมันหลังจากที่มันข่าวมันดังแล้วขนาดปี64เนี่ยนะครับคุณมีรายได้คุณยังไม่แจ้งเลย นะครับไม่หนำซ้ำยังมาออกข่าวบอกว่าเพิ่งรวยปี65มันก็เห็นไทม์ไลน์กันอยู่เนี่ยนะครับทำไมดูถูกสติปัญญาคนไทยกันจัง ผมย้ำอีกครั้งว่านายสิทธาไม่เคยบอกนะครับว่านาฬิกาเนี่ยที่เขาโชว์กันไม่ใช่3 ล้านไม่มีไม่จริงนะครับรถปอร์เช่ไม่ใช่ของเขาไม่เคยพูดนะ นายสิทธายอมรับมาโดยตลอดนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับ ดังนั้นไอ้ไทม์ไลน์มันปรากฏอยู่ไปเหยียบบ้านกกอกก็3 ล้านกว่าเฟอร์นิเจอร์ที่ใส่ไปเนี่ยนะฮะรถปอร์เช่ที่ ไปที่สนพนะครับสมุทรสาครก็20 ล้านผมถามทิ้งท้ายว่า คนจะมีเงินเท่าไหร่ครับในปี64เนี่ยคนจะมีเงินเท่าไหร่ ถึงจะซื้อสิ่งของพวกนี้ได้กับ2คุณจะต้องมีเงินมาตั้งแต่ นานหรือยังถึงจะตัดสินใจซื้อสิ่งของเหล่านี้ในปี64มีคนใกล้ตัวนายสิทธาครับไปซื้อเอาผาด ต้นปี64เดือนมกราคม64ครับจดทะเบียนเนี่ยนะฮะ ผมถามว่าได้เงินมาตอนไหนอ่ะ แล้วมันก็แปลกมันก็เซอร์ไพรส์นะครับอาจจะเป็นสวรรค์กำหนดโชคชะตาลิขิตหรือยังไง ป้าอ้อยคนที่เปิดตัวมาว่าเป็นนางฟ้าเนี่ยนะฮะมาจากสวรรค์เนี่ย เปิดตัวว่าเป็นนางฟ้าใจดีบริจาควัคซีนโควิดนะครับ ก็เดือนปี 2020 ก็คือปี 2564 บวกกับที่เห็นมาว่าทนายตั้มร่ำรวย พอดีเลยนะครับอาจจะเป็นโชคชะตาฟ้ากำหนดหรือยังไงเราไม่รู้นะฮะ
ครับโอเคทนายอั๋นสุดท้ายแล้วครับเรามีอะไรอยากพูดหรือว่าฝากไปถึงทนายตั้มไหมฮะ ก่อนที่จะร้องเรียนน้อง
ผมไม่ฝากถึงทนายตั้มแต่ผมอยากฝากถึงคนไทยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กับทนายตั้ม นะครับในเส้นทางที่ผมทำอยู่ไม่รู้จะเกิดอะไรนะครับเจ้าหน้าที่หน่วยงานของรัฐอาจจะปัดตกผมไปเสียทุกเรื่องนะครับรวมทั้งสิ่งที่ผมกำลังจะทำที่ศาลทูตเนี่ยนะครับก็ไม่เป็นไร หรือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวของผมเองอาจจะถูกเล่นงานกับอาจจะโดนทัวร์ลงนะครับหรืออาจจะเป็นอันตรายอะไรผมไม่รู้แต่สิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเนี่ยนะครับผมกล้าพูดได้เต็มปากว่าการที่ นะครับนายสิทธาอาจจะเงียบไปอาจจะเกี่ยวข้องหรือเปล่ากับการที่ผมออกมาการที่นะครับมาร้องเรียนตรวจสอบหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยนะครับผมทำคนเดียว ไม่มีใครอยู่เบื้องหลังไม่มีใครส่งข้อมูลให้ผม นะครับก็มีการพูดคุยกับคุณชูวิทย์ครั้งเดียวแค่นั้นเองนะครับข้อมูลต่างๆก็คุณชูวิทย์มีในส่วนไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมมีบ้างก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันเชิงลึกอย่างนั้น ผมเดินทางมาร้องเรียนนายสิทธา หลายครั้ง หรือก่อนหน้านี้นะครับผมร้องเรียน คัดค้านคำร้องของนายศรีสุวรรณจันยามาช่วยคดีของลุงศักดิ์ต่อยศรีสุวรรณมาร้องคัดค้านนายสนธิยาสวัสดี ล้วนแต่เป็นเงินของผมทุกบาททุกสตางค์ไม่มี FC ไม่มีใครโอนให้ ผมรู้สึกเหนื่อยนะครับบางครั้งรู้สึกท้อ แต่ผมกล้าพูดตรงนี้ว่า ถ้าจะเกิดอะไรขึ้นกับนาย สิทธาหรือตัวผมเองวันนี้ผมทำดีที่สุดแล้วเพื่อให้สังคมนี้มันดีขึ้นเพื่อรักษาความถูกต้องนะครับ ส่วนนายสิทธาจะว่ายังไงเขาจะอยู่ในสถานะไหนนะครับจะหลบจะไม่หลบหรือรอผลการเลือกตั้งยังไงว่ากันไป นะครับผมไม่ฝากถึง และท้ายที่สุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าถ้า หลังการเลือกตั้ง14พฤษภาถ้ามีการเปลี่ยนแปลง นะครับตัวรัฐบาลตัวนายกรัฐมนตรีตัวผู้บริหารเนี่ยนะครับ นายสิทธาผมว่าน่าจะลำบาก ถ้าสมมุตินายสิทธามีแบ็ค มีเทพคอยหนุนหลังนะครับมีคนในองค์กรหน่วยงานของรัฐหนุนหลังผมบอกเลยว่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลชุดนี้นะครับ ที่จะมาถึงเนี่ยนะครับนายสิทธาลำบาก ครับขอบคุณมากนะครับ
นี่แหละครับ คือสิ่งที่ทนายอั๋นนะครับให้สัมภาษณ์และทนายอั๋นก็มายื่นเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าน่าจะเรื่องยาวน่าจะเขาเรียกว่าโอ้โหเป็นงานใหญ่นะครับและทนายตั้มเองก็ต้องเคลียร์เรื่องนี้ก็ต้องรอดูว่าทนายตั้มจะมีอะไรออกมาหรือเปล่าแต่ดูแล้วลักษณะท่าทางของทนายอั๋นเนี่ยจะเดินหน้าชนครับทนายตั้มอย่างต่อเนื่องแน่นอนเพราะหอบข้อมูลหอบหลักฐานมาไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็มาร้องสรรพากรก็เอาหลักฐานมาให้สรรพากรดูนะครับเพราะว่าจากข้อมูลก็ตามที่เราทราบว่าเอ๊ะมันตั้งแต่ปี64นะมันโพสต์ตั้งแต่ปี64แต่บอกมีรายได้ในปี65อันนี้เราก็ไปตรวจสอบกันส่วนเรื่องของป้าอ้อยเองก็อย่างที่บอกว่าวันนี้โลกโซเชียลก็ได้มีการขุดเรื่องนี้เหมือนกันมีการติดตามเรื่องนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะป้าอ้อยเป็นใครรวยยังไงอะไรยังไงนะครับเป็นคนที่เป็นนางฟ้าใจบุญจริงหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปมีอะไรอัปเดตมีอะไรคืบหน้าอัปเดตให้ฟังครับ